สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พุธ 28 มกรานะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอข่าวร้ายนะครับ แพทริกดอร์กูเจ็บหนักกว่าที่คิด อาจจะต้องพักยาวถึง 10 สัปดาห์ ดอร์กูเพิ่งยิงประตูสุดสวยในเกมแมนยูบุกชนะจ่าฝูงอาร์เซนอล 3-2 แต่ว่าเกมนั้นเขาเจ็บ โดนเปลี่ยนออกช่วง 10 นาทีสุดท้ายนะครับ ตอนแรกกุนซือไมเคิลคาริกบอกว่าน่าจะแค่เป็นตะคริว แต่เช็คละเอียดแล้วไม่ใช่ตะคริวนะครับ ดอร์กูเจ็บแฮมสตริง ต้นขาด้านหลัง อาจจะพักยาว 10 สัปดาห์นะครับ กลับมาอีกทีนึงก็คือกลางเดือนเมษายน เท่ากับว่าจะอดเล่นให้ผีประมาณ 8 นัด 8 นัดนี้มีเกมยากก็คือเจอกับสเปอร์ส นิวคาสเซิล รวมทั้งแอสตันวิลล่านะดอร์กูอาจจะฟิตกลับมาได้ในเกมเจอกับลีดส์ 11 เมษายนนะครับ ก่อนสงกรานต์นะ การเสียแพทริกดอร์กูไปมีผลแน่นอนนะครับ โอเคแมนยูยังมีเมสันเมาท์นะมีมัตทิอุสคุนยาเป็นตัวรุกฝั่งซ้ายอยู่นะแต่ว่ามันคนละสไตล์ไง เมาท์กับคุนย่าเนี่ยเป็นตัวรุกแท้ๆนะครับนะได้เกมรุกแต่เกมรับไม่ดีเท่าดอกูนะแพทริกดอกูเนี่ยช่วยทีมได้เยอะเลยนะครับ เวลาเจอคู่แข่งเก่งๆนะเวลาเจอทีมใหญ่ที่แมนยูต้องเน้นตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับเนี่ยนะแต่ว่าพอเขาไม่อยู่เนี่ยไอตัวที่เล่นดีทั้งเกมรุกเกมรับมันหายไปนะจะเป็นการทดสอบเลยนะครับว่ากุนซือไมเคิลคาริกแก้ปัญหาเก่งแค่ไหน เป็นบทพิสูจน์ว่าเขาดีพอจะได้คุมผีต่อในฤดูกาลหน้าหรือเปล่านะครับไอ้เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะคาริกเริ่มต้นได้ว้าวก็จริงนะครับนะแต่ว่าบอร์ดเนี่ยจะประเมินผลงานหลังจากจบฤดูกาลเป็นหลัก ถ้าผีจบ top 4 หรือไม่เกิน 5 อันดับแรกเนี่ยคาริกอาจจะได้คุมถาวรนะครับ อันนี้ต้องดูกันยาวๆ ผลงาน 2 นัดแรกที่ดีเกินคาดต้องยอมรับว่าข้อ 1 อาจจะเป็นช่วงฮันนีมูนนะครับ นักเตะคึกคักรับกุนซือใหม่ หรือข้อ 2 คาริกเข้ามาถูกจังหวะ แล้วก็จัดทีมอย่างฉลาดด้วยนะครับ แฮร์รี่แม็กไกวร์กับลิซานโดรมาร์ติเนสเนี่ยฟิตกลับมาช่วยเกมรับได้พอดีนะครับ เล่นระบบหลัง 4 ตัวแน่นปึกเลย แต่แน่นอนว่าการปรับมาเล่นหลัง 4 คนคือการตัดสินใจที่ถูกต้องของคาริกนะแล้วเขาก็จัดตัวได้เหมาะสมกับเกมที่ต้องเล่นกับแมนซิตี้และอาร์เซนอลด้วยนะครับปีศาจแดงนี่ตัวดีอยู่แล้วนะครับ ตัวดีอยู่แล้วนะ แค่จัดทีมให้มันเหมาะสมนะจัดทีมให้ลงตัวเนี่ย เกมมันก็ดีไม่ยากนะครับ แท็กติกของคาริกใน 2 นัดแรกนี่ต้องยอมรับว่าเหมาะสมนะครับในการรับมือกับทีมจ่าฝูงและรองจ่าฝูง แพทริกดอกู อามัดเดียโล เล่นริมเส้นซ้ายขวาช่วยทั้งเกมรุกเกมรับเลยนะครับไบรอันเอมเบอร์โมถูกจับไปเล่นหน้าเป้านะซึ่งก็เหมาะกับเกมที่กองหน้าต้องวิ่งเยอะๆต้องเก็บบอลได้ พาบอลไปกับเท้าได้อะไรประมาณนี้นะครับแดนกลางที่เขาส่งคอบบี้เมนูลงมาช่วยคาเซมิโร่ ทำให้บรูโน่แฟร์นานมีอิสระในการทำเกมรุกได้เต็มที่นะอันนี้ถือว่าวางแท็กติกวางตัวได้เหมาะสมนะครับโดยชมครับไมเคิลคาริกจัดตัวฉลาด แต่ยังต้องรอดูว่า เวลาเจอทีมเล็กที่แมนยูต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมรุกเข้าใส่เนี่ยนะ มันจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเจอกับฟูลแลมวันอาทิตย์นี้คงจะได้เห็นกันนะโอเค ไปพูดถึงแอสตันวิลล่ากันบ้างนะครับวิลล่าทีมอันดับ3ครับก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเหมือนกันนะครับ ยูริทิลมันมิดฟิลด์ตัวหลัก เจ็บข้อเท้านะครับจากเกมล่าสุดที่บุกชนะนิวคาสเซิล น่าจะต้องพักหลายสัปดาห์ครับวิลล่ากำลังจะยืมตัวดักลาสลุยส์มาเสริมแดนกลางนะวิลล่าในมิดฟิลด์เจ็บหลายคนเลย บูบากากามาร่าอันนี้พักทั้งฤดูกาลนะครับจอห์นแม็กกินพัก6สัปดาห์ ตัวไม่พอใช้นะครับต้องยืมดักลาสลุยส์มาเสริมอีกคนหนึ่งนะครับลุยส์เนี่ยยกเลิกสัญญายืมตัวกับฟอเรสต์ไปแล้วนะครับแล้วก็เซ็นให้วิลล่ายืมต่อ <laughs> เขาเคยเล่นให้วิลล่าช่วงปี 2019 ถึง 2024 นะครับก่อนจะย้ายไปยูเวนตุสแต่ว่าไม่รุ่งกับยูเว่นะก็เลยถูกปล่อยยืมตัวกลับมาเล่นในอังกฤษอีกครั้งสุดท้ายกลับมาอยู่วิลล่าทีมเก่านะครับ คืนนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบบอลลีกจะลงเตะนัดสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับแข่งพร้อมกันหมดทั้ง18คู่ คืนนี้18คู่แข่งพร้อมกันตี 3เมืองไทยนะครับท่านผู้ชมครับ ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเจอกับคาราบักทีมอาเซอร์ไบจัน หงถ้าชนะจะผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์16ทีมในฐานะทีมวางทันทีนะครับแต่ถ้าไม่ชนะเนี่ยลิเวอร์พูลมีสิทธิ์หลุด8อันดับแรกนะครับต้องเสียเวลาไปเล่นรอบเพลย์ออฟนะ ลิเวอร์พูลคืนนี้ไม่มีทั้งโจโกเมสและอิบูโคนาเต้นะครับ เซนเตอร์อาชีพเหลือเวอร์จิลฟานได โดดเดี่ยวอยู่คนเดียวนะโกเมสเจ็บสะโพกต้องพักต่อนะครับส่วนอีบูจิตใจยังไม่พร้อมนะครับหลังจากเสียคุณพ่อ เกมนี้คาดว่าวาตารุเอนโดนะครับจะยืนเซนเตอร์คู่กับฟานได เมื่อวานนี้อาร์เนอร์สล็อตแถลงข่าวนะครับนักข่าวก็ถามตรงๆนะบอกเนี่ยลิเวอร์พูลเจ็บขนาดนี้เนี่ยจะซื้อกองหลังมาเพิ่มไหม สล็อตก็เหมือนเดิมคือตอบเลี่ยงนะครับบอกเดี๋ยวโกเมสก็หายแล้วรออีกแป๊บเดียว <laughs> ก็แสดงว่าคงยังไม่ซื้อนะครับไม่ซื้อก็ต้องถูไถกันไปแหละ <laughs> แต่เจอคาราบักคืนนี้มันก็ไม่ง่ายนะครับโดยชมครับคาราบักอยู่อันดับ18 7นัดที่ผ่านมาชนะ3เสมอ1แพ้3นะครับมีอยู่10คะแนน อย่างน้อยถ้าบุกมาได้สัก1แต้มที่แอนฟิลด์เนี่ยเขามีลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์นะครับ คาราบักเท่าที่ดูนะครับเล่นบอลดีใช้ได้ หลังสุดในแชมเปี้ยนส์ลีกแซงชนะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้ 3-2 นะครับ ก่อนหน้านี้เคยบุกชนะเบนฟิก้า เล่นกับเชลซีก็เสมอ 2-2 มาแล้วนะ กองหน้าคามิโลดูรันนะครับ นักเตะโคลอมเบียอันตรายอยู่นะครับ คาราบักเนี่ย นัดหลังสุดที่ลงเตะในบอลลีกอาเซอร์ไบจันเนี่ย พักตัวจริงทั้งทีมเลยนะครับ เก็บไว้รอเจอกับลิเวอร์พูลคืนนี้ คาราบักต่อบอลกันดีนะครับ ลูกสั้นเล่นเร็วนะครับ แล้วก็จ่ายบอลแม่นพอสมควร หงส์ประมาทไม่ได้นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือคาราบักเนี่ย เขามาเพื่อสร้างประวัติศาสตร์หวังเข้ารอบน็อกเอาท์แชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรก นักเตะมีแรงจูงใจสูงอยู่นะครับ ส่วนคู่อื่นของแชมเปี้ยนส์ลีกคืนนี้นะครับอาร์เซนอลเจอกับไครัตทีมคาซัคสถาน ปืนใหญ่ไม่ซีเรียสครับ ติด 2 อันดับแรกแน่นอนแล้วนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นในบ้านเจอกับกาลาตาสราย ซิตี้ตอนนี้อยู่อันดับ 11 ต้องชนะเพื่อลุ้นติด 1 ใน 8 เข้ารอบ 16 ทีมอัตโนมัติ นาโปลีเจอเชลซีอันนี้มันนะครับ ต้องชนะทั้งคู่ ปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์เก่าเจอนิวคาสเซิลคู่นี้มี 13 คะแนนเท่ากันนะครับ อยู่ที่ 6 กับที่ 7 ใครแพ้มีสิทธิ์หลุดไปเพลย์ออฟ สเปอร์สบุกเยือนไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ตราไก่เนี่ยมี 14 คะแนนนะครับ ต้องชนะเหมือนกัน ส่วนที่เหลือก็จะมี Ajax เจอโอลิมเปียกอสนะครับ โมนาโกพบยูเวนตุส แอตเลติกบิลเบาเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอน แอตเลติโกมาดริดพบโบโดกลิมไบเออร์เลเวอร์คูเซนเจอเบียเรลนะครับ ดอร์ทมุนด์พบอินเตอร์มิลาน คลับบรูซพบกับมาร์เซย บาร์เซโลนาเจอ FC โคเปนเฮเกน พาฟอสพบกับสลาเวียปราก PSV เจอกับบาเยิร์นมิวนิกแซงกิลัวพบอตาลันตานะครับ และเบนฟิก้าเจอกับเรอัลมาดริดนะครับ แข่งตี 3ทุกคู่นะครับ ปิดท้ายด้วยเรื่องของทีมตราไก่สเปอร์ส เมื่อวานนี้มีเรื่องหวาดเสียวนะครับ ไก่เสียวนะครับ แรนดัลโคโลมัวนี่กองหน้าเนี่ยขับรถประสบอุบัติเหตุบนมอเตอร์เวย์ขณะกำลังเดินทางไปสนามบินนะครับ จะร่วมทีมสเปอร์สไปเตะกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยจะไปเยอรมันเนี่ยนะ แต่ปรากฏรถเฟอร์รารี่ของเขายางแตกนะครับ รถเสียหลักชนนะครับ ข้างหน้าฝั่งขวานี่คือพังยับเลย โชคดีที่โคโลมัวนี่ไม่เป็นอะไรนะครับ ปลอดภัยนะครับ วิลสันโอโดแบร์เพื่อนร่วมทีมที่ขับตามมาเนี่ยจอดรถลงมาอยู่เป็นเพื่อน โคโลมัวนี่กับโอโดแบร์นั้นไปเยอรมันช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าคืนนี้พร้อมลงเล่นให้สเปอร์ทั้งคู่นะครับ สเปอร์ช่วงนี้ตัวเจ็บเยอะ ล่าสุดแบ็คนะครับเปโรปอโรเจ็บต้นขาด้านหลังนะครับ ต้องพัก 4 สัปดาห์ ก็ต้องแก้ปัญหากันไปนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook และ TikTok พรุ่งนี้เจอกันใหม่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ